ตอนมสองฉันมีปัญหากับรุ่นพี่
ยังไง ที่ไหน
หน้าโรงเรียน
ยัง
ฉันเลยไปบอกสิ่งนี้กับรุ่นพี่ ว่าปวดขี้
เอ้ยเห็นหน้าพี่รุ่นพี่แล้วปวดขี้
เดี๋ยวมา เออปวดขี้ขอไปขี้ก่อน
โอ้โหเขาก็เห็นแล้วเออเฟียสนะ
รุ่นพี่ก็เลยไม่ยอม
อืม
ก็เลยทำสิ่งนี้กับฉัน มาแดคูล่าขอดูดเลือดก่อนไปขี้ได้ไหม
ดูดขี้เลย
ฉันก็บอกรุ่นพี่ว่าดูดขี้ ฉันก็เลยไม่ยอมจะมาดูดขี้กันง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้
เออ อ่ะก็เลย
ฉันก็เลยหยิบอุปกรณ์ของฉันขึ้นมา
คือ
ฮึบ อืม
จีจี้
ไปกินขี้พี่ ไปแย่งขี้มา
ไม่มึงอยากกินขี้เหรอ มึงอยากกินขี้เขาด้วยเหรอ
ขี้กู จีจีก็แบกขี้ไว้ที่หลังมา และจีจีก็เจออุปสรรค
คือ อ๋อชอดล่องชอดล่องชอดเอ้ยรอชอด
ลอชอด
ไอ้จีจีรอชอรอรอช่อง
ลองช็อต ลองช็อตลองช็อต โอ๊ย
ก็ผ่านได้ไหมผ่านผ่าน
จีจีอืมผ่านไปได้แต่ว่าขี้อะ
ติดติดติด
ติดมือ